โอ้โหติดหมิ่นครับ ต้องซ้อนนะ ซ้อนปลาก่อน ติดหมิ่นมากเลยอึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อยครับ
เอาสักหน่อยนะ รูปตอนเช้า <laughs> ตะเพียนไซโบนะ มาแล้วครับ เห็นไหมเอ่ยโอ้ตัวใหญ่เท่าหน้าผมเลย
เป็นไงโอ้โหไม่ได้นะ ดูโอ้โหไม่ได้ เหยื่อตกปลามีอยู่มากมาย หลายเจ้า หลายค่ายนะครับ ถ้าท่านอยากสับโกงสับกระโดด ลำบ่มมะม่วงหวานเข้มข้นสับโกงครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับบอยเบรคท้าย Fishing ก็วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสออกตกปลานะครับก็ได้มีโอกาสมาที่หลังวัด มาบคล้านะ น่าจะเป็นบ่อที่ก็เป็นบ่อ ก็ตำแหน่งนะครับก็ขอ ขอบคุณนะครับ พี่เก่ง พานน้ำจืดนะที่เขาให้ตำแหน่งผมก็เอ่ยเขาเลยแล้วกันเนาะหลายคนก็ ที่ตกปลาอยู่แถวนี้ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับเหยื่อพานน้ำจืดนะ ก็ให้เครดิตเขาแล้วกันเขาให้ตำแหน่งผมมานะก็ให้ตำแหน่งผมมาเป็นเดือนแล้วครับแต่ เนื่องจากจังหวะ จังหวะและโอกาสนั้น ผมได้ติดรับ เอฟ ซี ท่านอื่นๆไปแล้วนะ ก็วันนี้นะครับก็ได้นัดกับ พี่นายนะครับ ก็เป็นหัวหน้างานของ บริษัทบริษัทหนึ่งที่ รู้จักกันมายาวนานนะครับถ้าเขาไม่มาผมก็จะกลับเย็นถ้าเขามาก็จะอยู่ คืนนี้นะครับ ก็เกริ่นไว้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเขาไปทำธุระอยู่นะก็คำว่าทำธุระนะครับ มันอาจจะ แป๊บเดียว กับนาน และธุระต่อเนาะ นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาลองเทส เช่นเคย ลำบ่มมะม่วงหวานเข้มข้นนะ ก็เนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์นะ นี่นะ ผลิตภัณฑ์ลำบ่ม มะม่วงหวานเข้มข้นก็ หนึ่งซองนะครับ ก็อันเนี้ยผงอ่าตัวเทสของผม จะไม่มีผงสีขาวนะ ผมจะมาใส่เองแต่ถ้าท่านซื้อไป จะมีผงสีขาว ผงเร่งหอมนะครับ โดยผมเป็นผู้ผลิต จะมีให้ทุกซองนะครับนะเน้นย้ำนะครับ จะมีให้ทุกซอง แล้วจะได้เพิ่ม หรือจะไม่ได้เพิ่ม ขึ้นอยู่กับผมนะครับถ้าท่านอยู่ไกลท่านได้เพิ่มแน่นอนนะ เพราะท่านที่อยู่ไกลผมจะรับของและจะเจอสะพาย สมมติท่านสั่งของกับผมนะ ยกยกตัวอย่าง ล่าสุดนะครับที่เขาบอกเขาจะไปแก่งกระจานนะล่าสุดนะล่าสุดเลยที่เขาบอกเขาจะไปแก่งกระจาน ก็ สั่งรำบ่มของผมไปกับชุดตกนะครับ สั่งไปห้าซองผมให้เพิ่มอีกห้าซองนะครับ นะ คือท่านไกลแล้ว ให้มันคุ้มกับที่ท่านเสียเงินให้ผมนะท่านมั่นใจได้เลย ท่านสั่งของผมไป ท่านได้รับของ ให้มันผมอยากให้มันคุ้มกับเงินที่ท่านเสียให้ผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอพูดและขออธิบายก็ทำไมผมถึงมาตอนเนี่ยเวลาเนี้ย สิบเอ็ดนาฬิกาแล้ว ก็ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ล่าสุดเลยนะเมื่อตอนเช้านะครับ และตอนเย็นนะครับที่สั่ง รำบ่มของผมนะ ที่สั่งรำบ่มของผมนะครับ ทั้งหมด สิบกิโลนะผมขอบคุณมากเลยนะ ก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook นะว่าถ้าท่านไม่ส่งที่อยู่มาผมใช้ก็เลยแล้วเขาก็ส่งมานะครับแล้วก็ท่านอื่นผมก็ได้แพ็คแพ็คเพิ่มแล้วจะส่งนะครับ ก็ที่ บอกจังหวัดละกันก็ไปพังงานะครับ อำเภอท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะ นะก็เป็นผงเร่งหอมนะครับ และก็เอ่อ เอ่อกาญจนบุรี นะครับ กาญจนบุรีอำเภอ ไอ้อย่างก็ไม่รู้ลืมไปแล้วนะ <laughs> จำได้แต่พังงาครับอ่าเพราะว่าพังงาเนี่ยเป็นแดนใต้ที่ เอฟ ซี ผมแต่ก่อนที่ เป็นเสื้อเสื้อปักนะครับเขาได้ของผมไปนะ นะก็เขาเพิ่งไลน์มาเขาก็ว่าดูมานานแล้วล่ะเขาก็ เพิ่ง จะสั่งนะ ก็ท่านใดที่เข้ามาดูนะครับก่อนหน้านี้หรือคลิปนี้นะครับ ก็ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ เงินหนึ่งร้อยบาทของท่านผมส่งให้ฟรีนะ และผง หอมของผม จะได้ เพิ่มหรือได้น้อยขึ้นอยู่กับที่ท่านอยู่นะถ้าไกลหน่อยผมก็จะให้เพิ่มไปนะครับหนึ่งซองถึงสองซองนะครับ นะให้มันคุ้มกับเงินที่ท่านเสียนะครับ เนาะ ก็พูดมาเยอะแล้วก็นี่นะครับก็วันนี้ผมเตรียมมาทั้งหมดนะเจ็ดซองนะเท่ากับเจ็ดโลนะครับผมเตรียมมาก็อยู่ในรถผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทสให้ดูนะครับก็คือเนี่ยครับถ้าท่านซื้อไปแล้วนะวิธีใช้นะ ก็ ถ้าเป็นรำบ่มเนี่ยก็ ถ้ามันนานเราก็มันอาจจะมีความเข้มข้นก็ให้เราเติมรำหรือเติมขนมปังที่เราชอบนะครับนะส่วนผมนี่จะยังไม่เติมจะใช้อย่างนี้ไปก่อนลองไปก่อนชุดแรก และดูอาการปลาก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับเผื่อท่านใด ท่านใดอยากดูคลิปเพิ่มเติมวิธีใช้เหยื่อของผมนะครับ ให้ท่าน คอมเมนต์มาหรือแอดไลน์มาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่างหากเลยวิธีใช้เหยื่อ นะ ใช้รำบ่ม แล้วก็ชุดตก แล้วก็ผง ผงเร่งหอมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวผม ฉีกน้ำแล้วก็ผสมเลยนะผสมน้ำที่หมายก็ผสมน้ำที่หมายนี่แหละก็วันนี้ไม่ได้เอาไม่ได้ซื้อกะทิมา ก็ลดต้นทุนก็เอาตังเติมน้ำมันไปแล้วครับเติมน้ำมันมา หนึ่งพัน บาทนะ ก็ถ้าถามว่าไกลจากที่อยู่ผมไหมก็ ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ปะเดี๋ยวเราไปลงเหยื่อ ชุดแรกกันเลยครับ ก็ดูสภาพหมายกันก่อนนะครับก่อนที่จะลงเหยื่อนะครับนี่นะครับก็เห็นไหมเอ่ยนู่นนะครับวัดนะนะ เห็นลิบหลีลิบหลีนะวัดนะครับตัวนั้นเป็นวัดนะ นี่นะครับ ก็บ่อตัวนี้ถ้าเรา บ่อวัดมาบคล้านะถ้าเราเลยวัดมาเราก็จะเจอบ่อเลยนะครับก็ดูสภาพหมายนะครับมันจะเป็นนี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับสภาพหมาย ก็ทำไมผมถึง ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาตกกันตรงไหนแต่ นี่นะครับเอ่อผมเอาชุดใหญ่มาเลยครับเบรกท้ายนะสิบคันนะนี่นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาตกกันตรงไหนแต่ พี่นายบอกว่า มันจะมีศาลาเขาเขาส่งซิกมาว่าจะมีศาลาก็ศาลาก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเบ็ดเบ็ดก็อยู่ตรงนี้เลยนะ นี่นะครับ นี่นะ นี่ครับศาลาและเบ็ดเบ็ดก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็สิบคันนะครับเดี๋ยวผมจะตีทั้งหมดสามระยะแล้วกันนะ สี่สี่สามนะผมจะตีสี่สี่สามนะครับ นะ ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วครับก็แดดแรงมากเลยนะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับก็จะตีสามระยะนะ สี่ สี่สามดู หาระยะก่อนว่าเลยปลากินระยะไหน นะครับนะท่านที่เข้ามาดูผมได้ความรู้แน่นอนไปรับชมกันต่อเลยครับ มาแล้วครับตัวแรกครับดูแล้วครับ เลือดออกเลยครับกินหมิ่นมากเลยนะ นี่นะครับ โอ้ตัวแรกนะ ดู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  มาแล้วครับ ตัวแรกนะ โอ้ดินนี่ นี่ครับ นี่นะโอ้ตัวแรกนะครับหมาเลย กินเบาๆนะครับกินไม่แรงนะหย่อนหย่อนอีกแล้ว ผมว่าล้ำบ่ม มะม่วงหวานเข้มข้น เจอแน่ครับฮะ โอเคครับตัวแรกครับผ่าน ก็ตัวแรกมาแล้วนะเดี๋ยวเราไปดู ตัวที่สองเลยว่าจะตามมาติดๆหรือเปล่านะครับ โอ้โหดึงแล้วครับทุ่นหย่อนไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูก่อน ทุ่นหย่อนไปแล้วอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ กอก่อน เป็นตัวที่สองหรือเปล่าครับ ไม่ดึงสู้นะครับ โอ้อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ อยู่นะครับแต่ไม่รู้ปลาอะไร <laughs> ปลาอะไรเอ่ย โอ้ย ตัวน้อยครับตัวน้อย นี่นะ ตัวน้อยเราก็จัดนะ <laughs> ปลาบอเหมาก็ไซส์นี้แหละครับ <laughs> อันนี้ก็เอาโอเคครับแต้มที่สอง แล้ว โอ้ใหม่เป็นอะไรอีกครับโอ้ โอ้ดึงดึงล่วงไปแล้วดึงล่วงไปแล้วโอ้โห อยู่ไหมเอ่ย ไม่เมื่อกี้ไม่ไม่ติดนะครับ อื้อ อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ โอ้โห ไม่ได้ภาพตอนล่วงเลย เจ้าของพาพันเองนะครับ
โอ้ ผมนี่แหละ พาพันเอง โอ้โหติดหมิ่นครับ ต้องซ้อนนะ ซ้อนปลาก่อน ติดหมิ่นมากเลยอึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่นะอึ๊บ อึ๊บไงครับ มาแล้วนะ gripper ไซส์นี้มีแต่พอเผลอมีสี่ขีดก็เผลอครึ่งโลนะครับ ไซส์นี้นะ เนี่ยลอก ลอกผมก็เปิดด้วยหวานนะ อืม ไม่ มาแล้วครับตัวนี้ตัวตัวที่สามนะ โอ้กินมิดเลยครับมิด มิดดวงเบ็ดนะ ก็ทำไมผมถึงต้องซ้อนนะครับไซส์แค่นี้นะ เนื่องจากผมใช้ดวงเบ็ดเล็กนะครับ ดวงเบ็ด <coughs> ดูนะ ว่าหลุดเลย ให้ดูเท่าหน่อย ผมใช้ดวงเบ็ดแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ หมานครับได้ซ้อนแล้ว นี่นะ ไซส์นี้เผาได้เลยนะครับ นี่นะ ไซส์นี้ครับเผาได้เลยนะ เออจับไม่เห็นตัวเออ gripper มองไม่เห็นอึ๊บนี่นะ หลังจากที่ หาปลานิลมานานนะมาได้มาเจอบ่อนี้นะครับไซส์นี้เผาได้นะ เผาได้อิ่มนะครับได้ป่นอยู่แล้วล่ะไซส์นี้ป่ะ โอเค ลำบ่ม มะม่วงหวานเข้มข้น โอ้ยไม้กว่าจะติดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม้ไม่ติดนะครับติดแล้วไม้ติดแล้วไม้ติดแล้วอยู่ไหมปลา โอ้โห ไม้ไม่ติดนะ ไม่ดึงนะครับ ใส่ลำไปเพิ่มนะ ตีหย่อนตีหย่อนนะเดี๋ยวดูก่อนอยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมอยู่ไหม ให้ซ้ำก่อนนะแล้วผมค่อยดึง อยู่ครับ โอ้ตัวไม่ใหญ่ครับ อะไรอะ อือหือ ควบสองอีกแล้วครับอือหือ อ่ะ ควบอันเดียวนะ หานไม่ใหญ่แน่นะวี อืม นี่นะครับ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ <laughs> โอ้ย ตัวน้อยเดียวเองครับ ดวงเบ็ดไปเกี่ยวนะ โอ้ ตัวน้อยเดียวเองครับ ดวงเบ็ดไปเกี่ยว ไป ไปทำงานต่อ หย่อนอีกแล้วนะ หย่อนเฉยๆนะครับ <laughs> โดนไหม ไม่โดนขอเบ็ดนะถ้างั้นนะหย่อนเฉยๆ เอ้าโดนครับ ตัวน้อยก็เอา ไม่รอแล้วครับ เอ้ย เฮ้ย ไม่น้อย ไม่น้อย โอ้โห บิดไปเลย คล้องไปเลย อือหือ ดวงเบ็ดนะคล้อง โอ้โห อือหือ จะหลุดอีก เอาปลาก่อนครับ เอาปลาก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว อือหือ หลุดแล้ว จะหลุดแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มา ได้อยู่ พันช่างมัน นี่ครับ โอ้โห กว่าจะมานะ ไม่ธรรมดานะครับ เปิดประเดิมตอนเช้านะครับ ตะเพียนดู <laughs> ดูไซส์ ไซส์ตะเพียน โอ้โห ยก ยกแทบไม่ขึ้นเลย โชว์ตัวหน่อยดิ โอ้โห หมุน หมุน โชว์ตัวหน่อย หมุน โชว์ตัวหน่อย โอ้โห นี่ มาแล้วครับ เอาสักหน่อยนะ รูปตอนเช้า <laughs> ตะเพียนไซโบนะ มาแล้วครับ เห็นไหมเอ่ย โอ้ ตัวใหญ่เท่าหน้าผมเลย โอเค
ไม่มืดซะแล้ว
อืม ยังสับตึกๆอยู่
ไหนว่าปลา ไหนอะบอยปลา
<laughs>
นิดนิดนิด โอ้ย ก็คือเป็นตัว กลางวันอะไรเป็นอย่างนี้ โอ้ยอยู่ตัวปลากลางวันเนี่ยบอยเลย นินโอ้
โอ้ <laughs> ตัวคนละไซส์เลย
โอ้ยเมื่อคืนนี้ไม่มาวะ
ปิดเบรกไปแล้วดิ จึ๊กโอ้โหอยู่ตัวเนี้ย ไฮโล โอ้ มันจะเหลือครึ่งอะดิ โว้เหลือครึ่งอะไรไม่เหลือเลยพี่ โอ้ ก็สวัสดีครับเวลานี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วนะ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาผลงานรำบ่มมะม่วงหวานเข้มข้น กับ ผงเร่งหอมนะครับที่ผมใช้นะ ก็เป็นการเทสก็หลายๆครั้งแล้วครั้งนี้อาจจะมีผลงาน ฝากนะครับก็เดี๋ยวผมไปเอาผลงานขึ้นให้ดูเลยครับ เอ้ย เดี๋ยวก็รู้ เป็นไงโอ้โหไม่ได้นะ ดูโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายตอนที่มันดิ้นน้ำ เห็นไหมเอ้ยอึ๊บอ่ะ เออ ไม่ถึงสิบไม่สิบกว่าอยู่ สิบกว่าอยู่ อ่ะ อยู่นิ่งๆนะอ่ะ <laughs> ก็นี่นะครับผลงานนะ ผลงานทั้งหมดนะครับ นี่นะ อ้าว ยังดิ้นอยู่เลยเออเอาเอา เอาให้ ไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้ช่องเอาดิ้นใหญ่เลยตอนเนี้ย เอาดิ้นใหญ่เลย อยู่นิ่งๆน้อยจะถ่ายรูปเนี่ยอ่ะพออยู่นิ่งๆน้อย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมบอยเบรคท้าย Fishing ก็ลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณพี่นายนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะที่พี่นายเป็นผม พาผมมานะครับอ่ะดูพี่นายหน่อยนะครับนี่นะครับ เผื่อท่านใดไม่เคยเห็นนะครับนี่นะครับพี่นายพี่นาย พี่นายหวัดดีหวัดดี เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ก็ ขอบคุณพี่นายอีกนะอีกครั้งนะครับที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็เคยไปกับพี่นายก็มีคลิปของพี่นายอยู่นะครับที่เขาไปสนามแข่ง แล้วผมนั้นไม่ได้ตัวนะก็พี่นายนี่แหละครับเป็นคนให้ผม ปากลับบ้านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ